นี่ครับ เราก็เอาบอระเพ็ดเนี่ยมาล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำหนึ่งก่อนแล้วก็เอาน้ำเกลือเนี่ยแล้วแล้วก็เอาก็เทปก็ใบนะฮะถู ถูไม่ให้ฝุ่นหรือหรือ สารอะไรต่างๆที่มาเกาะเพราะบอระเพ็ดเนี่ยมันมันปลูกไว้ประมาณเป็นสิบปีนะฮะประมาณนี้ฮะเนี่ยเป็นสิบปีนะแล้วก็เอามาขัดมาขัดมาถูไงฮะ ให้มันสะอาดในน้ำเกลือทีแรกขัดอย่างเงี้ยน้ำเปล่าหนึ่งรอบแล้วมาขัดกับน้ำเกลืออีกหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะมาผึ่งนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคครับขัดแล้วก็เอาเดี๋ยวขัดอย่างเงี้ยจนเอาเอาขึ้นขัดเสร็จแล้วก็เอาขึ้นนะครับเสร็จแล้วแล้วก็บอระเพ็ดนะครับเนี่ยครับ เอามาผึ่งแดดนะครับผึ่งแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับเอามาผึ่งอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับในกระมังล้างล้างสะอาดแล้วนะครับนะแล้วก็จะมาผึ่งตากแดดครับให้มันฆ่าเชื้อโรคครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปหั่นนะครับโอเคนะครับ นี่คือการขั้นตอนในการหมักบอระเพ็ดหรือทำเอาไปทำยานะครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะไปแนะนำเกี่ยวกับบอระเพ็ดนะครับ อันนี้เป็นบอระเพ็ดเราจะมีอยู่สามไซส์นะครับไซส์นี้อาจจะประมาณสักปีหนึ่งหรือสองปีไซส์นี้อาจจะเป็นสักสามปีหรือสี่ปีไซส์นี้อาจจะเป็นสัก ไซส์นี้อาจจะเป็นสัก นี่ฮะอาจจะเป็นสักเจ็ดแปดถึงสิบปีนะครับนะครับเราจะมีทั้งหมดอยู่สามไซส์นะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพ ตัวยาเนี่ยมากสุดก็จะน่าจะเป็นตัวนี้ครับอายุ เจ็ดแปด ปีอันนี้อายุห้าหกปีอันนี้ สองสาม ปีนะครับเห็นไหมครับไอตัว สองสาม ปีปุ๊บก็จะสีอ่อนๆเลยนะครับเห็นไหมครับไอตัวไอ้นี่ก็เริ่มเข้มขึ้นนะครับออกเหลืองนิดๆนึงแต่ตัวที่อายุมากสุดครับอ่าเถาที่มากสุดก็จะเป็น อ่าตัวนี้มากสุดนะฮะ โอเคครับเนี่ยเป็นสารของยาก็จะมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยเราจะสาธิตให้ดูเพราะว่าเป็นตัวอย่างเพราะพอพอหั่นไปปุ๊บก็จะมียางออกมาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มาแบ่งปันเกี่ยวกับบอระเพ็ดนะครับ เพราะว่าจะได้คุณภาพหรือความรู้เราเอาเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกทำยาอย่างเงี้ยฮะก็เอาไปดองเหล้าหรือหมักน้ำผึ้งจะได้คุณภาพยามากขึ้นอันนี้สำหรับเอาไปเอาไปบดเอาไปทานหรือเอาไปปั่นแล้วปั้นเป็นลูกกลอนนะครับอันนี้จะทำยากหน่อยเพราะก็จะเริ่มแข็งเป็นแกนนะครับเพราะฉะนั้นบอระเพ็ดนี่เราก็จะกินแก้บำรุงบำรุงผิวพรรณบำรุงร่างกายบำรุงกำลังครับ อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอามาสามารถที่จะเอามาล้างแล้วก็เอามาหั่นแล้วก็ผึ่งแดดแล้วก็ดองยาดองเหล้าหรือดองน้ำผึ้งได้เลยครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ขอกดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ เราสับเสร็จแล้วนะครับหั่นจะรูปแบบนี้นะครับเราก็ เทเหล้าขาวลงไปนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หมักไว้ประมาณสามเดือนนะครับ แล้วค่อยเอามาดื่มนะครับ แก้ปวดแก้เมื่อยทำให้สมองโล่งปลอดโปร่งครับ ผมเคยเป็นโรคแบบ สมองที่แบบว่าตื้อๆอ่ะกินข้าวอะไรไปวิ่งเตือนก่อนกินข้าวแต่ทีนี้ว่าถ้าเป็นโรคกระเพาะห้ามกินก่อนกินข้าวนะครับเพราะเพราะเป็นเหล้าฮะ มันจะไปกัดกระเพาะเพราะนั้นก็ แต่ผมอ่ะกินเพราะว่าให้มันซึมมันจะซึมได้เร็วเลยฮะถ้าไม่เป็นกระเพาะก็กินได้ครับ นี่นะครับ เทอย่างนี้เลยนะครับ อ่าหรือขวดเนี่ย ขวดก็เทได้อย่างนี้เลยนะครับ ขวดก็เทอย่างนี้เลยครับเนี่ย ฮะเทอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ครับ สำหรับขวดดองได้เลย นี่นะครับ อันก็ประมาณสามเดือนหรือเก็บไว้ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ เก็บไว้ประมาณปีนึงเนี่ยรสรสชาติของเหล้าเนี่ยคำว่ารสเหล้าไม่มีครับมีแต่รสขมนะครับ เพราะเคยทำมาหลายรอบแล้วนะครับ สูตรนี้แก้ปวดแก้เมื่อยขยายเส้นหย่อนเส้นตึงได้ดีนะครับ ดีมากเลยนะครับนี่ครับ แล้วเราก็เทลงไปนี่ครับเนี่ยครับ นี่ครับหรือก็ถ้ามันเข้มข้นไปก็เอามาผสมใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับในที่อุณหภูมิปกตินะครับ แล้วก็ สามเดือนแล้วก็ลงมาดื่มได้นะครับลองดูนะครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้คลิปต่อไปได้มีกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขภาพสุขภาพแข็งแรงและก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ